จักรวาลหรือเอกภพก็คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินจินตนาการนะครับ แทบจะเกินสามัญสำนึกของมนุษย์เราเลยนะครับ และจริงๆแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าเอกภพเนี่ยใหญ่ขนาดไหนครับ เท่าที่ผมค้นมาก็มีหลายสมมติฐานนะครับ อย่างเช่นตั้งแต่อย่างน้อย 250 เท่าของขนาดเอกภพที่สังเกตได้ หากเอกภพเป็นระบบปิดนะครับ จนมีถึงขนาดเป็นอนันต์ พื้นที่มีไม่จำกัดเลยครับ แต่ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเฉพาะเอกภพที่เราสังเกตได้นะครับ ว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ เราเห็นอะไรบ้าง ก่อนที่จะเดินทางออกไปสู่สุดขอบเอกภพที่เราจะสามารถมองเห็นได้ครับ และผมคิดว่าการที่จะมองดูเอกภพให้มันง่ายที่สุดนะครับ เราน่าจะมาเริ่มที่โลกของเรากันก่อนดีกว่านะครับ โลกของเราเป็นทรงเกือบกลม เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 12,742 กิโลเมตร ก็ประมาณแม่สายไปเบตงประมาณ 6 เที่ยวนะครับ ไม่ได้ยาวอะไรมาก เราพอจะวัดระยะทางต่างๆบนโลกได้ด้วยหน่วยกิโลเมตรครับ พอซูมออกมาจากโลก เราก็จะเจอกับระบบสุริยะที่มีศูนย์กลางเป็นดวงอาทิตย์ มันก็จะมีดาวพุธ ศุกร์ โลก และอังคาร จากนั้นก็จะเป็น Asteroid belt หรือแถบดาวเคราะห์น้อย จากนั้นถึงจะเป็นดาวพฤหัส เสาร์ ยูเรนัส และเนปจูนครับ แล้วถัดจากเนปจูนนี้ไปก็จะเป็น Kuiper Belt ครับ หรือที่เรียกว่าแถบไคเปอร์ ที่ส่วนมากก็จะเป็นพวกก้อนน้ำแข็งขนาดเล็กจำนวนมากที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ครับ ลักษณะจะคล้ายกับแถบดาวเคราะห์น้อยที่คั่นกลางระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสนั่นแหละครับ ดาวเคราะห์แคระในระบบสุริยะที่ดังๆหน่อยก็อย่างเช่นพลูโตที่อยู่ใกล้เนปจูน เซเลสที่อยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อย อีลิสที่อยู่ในแถบไคเปอร์ครับ จริงๆแล้วก็ยังมีดาวเคราะห์แคระในระบบสุริยะมากกว่านี้ครับ แต่ผมขอเก็บไว้ทำคลิปอื่นก็แล้วกันในเรื่องระบบสุริยะลึกๆอีกทีก็แล้วกันนะครับ โลกเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 3 ถัดจากดาวพุธและดาวศุกร์นะครับ โดยโลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เฉลี่ยประมาณ 1.496 คูณ 10 ยกกำลัง 8 กิโลเมตร หรือถ้าจะให้จำง่ายๆหน่อยก็ประมาณ 150 ล้านกิโลเมตรครับ จะเห็นว่าในสเกลระดับระบบสุริยะเนี่ยหน่วยกิโลเมตรเนี่ยเริ่มจะไม่เหมาะที่จะเอามาวัดระยะในสเกลที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะครับ นักดาราศาสตร์ก็เลยจะใช้อีกหน่วยหนึ่งก็คือหน่วย AU หรือ Astronomical Unit ที่ 1 AU จะเท่ากับระยะเฉลี่ยจากโลกถึงดวงอาทิตย์ หรือก็คือ 1 AU มีค่าประมาณ 150 ล้านกิโลเมตร นั่นแหละครับ พอเราใช้หน่วยนี้มันก็จะวัดตัวเลขต่างๆได้ง่ายหน่อยนะครับ โลกห่างจากดวงอาทิตย์ 1 AU ดาวศุกร์ห่างจากดวงอาทิตย์ 0.387 AU ดาวพฤหัสห่างจากดวงอาทิตย์ 5.2 AU เนปจูนห่างจากดวงอาทิตย์ 30.1 AU ส่วนแถบไคเปอร์ก็จะห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 30-50 AU แล้วระบบสุริยะทั้งหมดนะครับ จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 240 AU ครับ ขนาดของระบบสุริยะก็คือจะรวมดาวเคราะห์ต่างๆ และก็ Kuiper Belt แล้วนะครับ แต่ในบางข้อมูลอาจจะบอกว่าระบบสุริยะมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 200,000 AU นั่นก็เพราะว่าเขานับ Oort Cloud เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของระบบสุริยะด้วยครับ แต่นักดาราศาสตร์ที่ผมเคยคุยด้วยเขาบอกว่าเขาจะไม่นับ Oort Cloud เป็นส่วนหนึ่งของระบบสุริยะนะครับ ระบบสุริยะจะนับถึงแค่แถบไคเปอร์เท่านั้นครับ Oort Cloud หรือเมฆออร์ตเนี่ยก็คือกลุ่มของเศษของเหลือจากการสร้างดาวเคราะห์ในตอนที่ระบบสุริยะกำลังฟอร์มตัวครั้งแรกๆนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกก้อนน้ำแข็งสกปรกครับ จะเป็นพวกฝุ่นที่ล้อมรอบระบบสุริยะ เป็นทรงกลมคล้ายกับเปลือกของระบบสุริยะครับ แต่มันไม่ใช่เปลือกนะครับ มันจะเป็นพวกก้อนฝุ่นก้อนน้ำแข็งที่ลอยอยู่เป็นทรงกลมล้อมรอบพวกเราไว้ครับ โดยขอบด้านในของเมฆออร์ตเนี่ยจะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 1,000 AU ส่วนขอบด้านนอกก็จะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 100,000 AU ครับ โดยตำแหน่งของ Oort Cloud เนี่ยจะถือว่าเป็นระยะ 1 ใน 4 ของระยะทางระหว่างดวงอาทิตย์กับดาวฤกษ์ที่ใกล้ที่สุดอย่าง Alpha Centauri เลยครับ แล้วณปัจจุบันนี้สิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ที่ออกไปในอวกาศได้ห่างจากโลกมากที่สุดออกไปได้ไกลที่สุดนะครับ ก็คือยาน Voyager 1 ครับ ที่ตอนนี้อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 163 AU มันอยู่ในอวกาศที่ว่างเปล่าระหว่าง Kuiper Belt และ Oort Cloud ครับ โดยเราคิดว่าอีกประมาณ 300 ปี มันจะไปถึงปลายขอบของ Oort Cloud ที่ใกล้เราที่สุดครับ และอีกประมาณ 30,000 ปี มันก็จะบินผ่าน Oort Cloud เข้าสู่อวกาศอันว่างเปล่า และมันอาจจะไม่พบเจออะไรอีกเลย ไปอีกหลายแสนหลายล้านปีเลยครับ ความทนทานของ Voyager เนี่ยก็ทำให้ผมนึกถึงวัสดุอย่างนิตินอล วัสดุที่แข็งแกร่ง ทนทานที่ถูกนำเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศ อุตสาหกรรมการแพทย์ แล้วก็กรอบแว่น Ophtus แว่น Ophtus ที่ผมใส่อยู่ในตอนนี้เลยก็คือ Hover 2.0 ที่ทำมาจากนิตินอลหรือนิกเกิลผสมไทเทเนียม ที่มีคุณสมบัติพิเศษในเรื่องการจดจำรูปร่าง หรือว่าเป็น Shape Memory Alloy หรือที่เรียกว่า SMA ที่ไม่ว่ามันจะถูกบิดงอ ถูกทับ ถูกเหยียบ ถูกกระแทก มันก็จะสามารถกลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้ นิตินอลก็เป็นวัสดุที่ถูกใช้ในกลไกของยานสำรวจอวกาศมากมายนะครับ อย่างเช่น ยานสำรวจดวงจันทร์ LRO ยานสำรวจดาวอังคาร มาวิน และตอนนี้เราก็เอานิตินอลมาทำเป็นกรอบแว่น Ophtus ดังนั้นสบายใจหายห่วงได้เรื่องความทนทานครับ สามารถสั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ Ophtus หรือว่าจะไปซื้อที่หน้าร้านได้เลยครับ แต่ถ้าใช้โค้ดส่วนลดสงสัย SONGSAI จะได้รับส่วนลด 100 บาท แล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ให้เขาจ้างผมต่อไปนานๆครับ ระบบสุริยะรวมถึงเมฆออสเนี่ยเราดูว่ามันก็ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราได้ซูมออกจากภาพนี้ออกไปอีกให้กว้างเข้าไปอีกก็จะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่า Solar Interstellar Neighborhood คำว่า Solar ก็คือดวงอาทิตย์ Interstellar ก็คือระหว่างดวงดาวส่วน Neighborhood ก็คือคำว่าเพื่อนบ้านนะครับชื่อพื้นที่นี้ก็หมายความว่าพื้นที่ระบบดาวเพื่อนบ้านต่างๆที่อยู่ใกล้กับระบบสุริยะนั่นเองครับจากในภาพนี้เราก็จะเห็นดวงอาทิตย์และระบบดาวเพื่อนบ้านมากมายนะครับจุดแสงที่เราเห็นในภาพนี้ก็คือดาวฤกษ์ครับแล้วส่วนใหญ่ดาวฤกษ์ก็จะมีระบบดาวของตัวเองมีดาวเคราะห์โคจรรอบตัวมันเองเหมือนระบบสุริยะนะครับแต่ในภาพนี้เราจะไม่เห็นดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์นะครับระบบดาวเพื่อนบ้านเราก็มีมากมายนะครับอย่างเช่น Alpha Centauri ทาวเซติ อัลแตร์ เวกา Sirius แคสเตอร์ แอลเดบาราน เป็นต้นครับพวกนี้ก็เป็นดวงดาวในกลุ่มเพื่อนบ้านที่เราก็คุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีครับเราจะสามารถมองเห็นดาวพวกนี้ได้ด้วยตาเปล่าจากโลกของเราทั้งหมดเลยนะครับโดยที่ดาว Sirius เนี่ยก็จะเป็นดาวฤกษ์ที่ส่องสว่างมากที่สุดในท้องฟ้าของเรายามค่ำคืนครับแล้วในระบบดาวแต่ละระบบดาวนะครับมันอาจจะมีดาวฤกษ์มากกว่า1ดวงก็ได้นะครับแต่ในระบบสุริยะของเราเนี่ยมีดาวฤกษ์แค่1ดวงคือดวงอาทิตย์แต่ในระบบดาวของ Alpha Centauri เนี่ยเท่าที่เรารู้ตอนนี้มีดาวฤกษ์ทั้งหมด3ดวงนะครับได้แก่ Alpha Centauri A Alpha Centauri B และ proxima centauri ครับแต่ proxima centauri เนี่ยจะอยู่ห่างจากดาวฤกษ์อีก2ดวงที่เหลือมากๆเลยนะครับแต่มันก็มีวงโคจรที่เกี่ยวข้องกันอยู่เลยถือว่าเป็นระบบเดียวกันครับแต่มันก็ไม่ได้วุ่นวายเหมือนกับแบบปัญหา Three Body Problem นะครับเราจะมองว่า Alpha Centauri A กับ Alpha Centauri B เนี่ยเป็น Binary Star System แล้วก็มี proxima centauri มาโคจรคาบใหญ่ๆรอบ Binary Star System นี้ก็ได้เหมือนกันครับ แล้วในสเกลของกลุ่มดาวฤกษ์เพื่อนบ้านเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้หน่วย AU กันแล้วนะครับเพราะว่าหน่วยนี้มันก็เล็กเกินไปครับเราจะใช้หน่วยปีแสงแทนครับปีแสงก็คือหน่วยของระยะทางนะครับไม่ใช่เวลามันคือหน่วยของระยะทางที่แสงใช้เวลาเดินทางในสุญญากาศ1ปีนะครับ วิธีการคำนวณก็คือเอาอัตราเร็วแสงในสุญญากาศมาคูณด้วย1ปีอัตราเร็วแสงในสุญญากาศก็คือ 299,792,458 เมตรต่อวินาทีครับแล้วเราก็คูณด้วย 365.25 คูณ 24 คูณ 60 แล้วก็คูณ 60 ครับแล้วเราก็จะได้ระยะทาง 1 ปีแสงเท่ากับ 9.461 คูณ 10 ยกกำลัง 12 กิโลเมตรหรือประมาณ 9.46 ล้านล้านกิโลเมตรหรือประมาณ 63,241 AU นั่นแหละครับจะเห็นว่าจำนวนวันที่เราคูณเข้าไปก็คือ 365.25 นะครับ ไม่ใช่ 365 ถ้วนๆ นั่นก็เพราะว่าเรามี Leap Year หรือปีอาทิตย์กับสุรทินนะครับ ที่ปีหนึ่งจะมี 366 วันที่จะเวียนมาทุก 4 ปี แต่ถ้าเราคำนวณเลขโดยละเอียดจริงๆเนี่ย มันก็จะไม่ใช่ 365.25 นะครับ แต่จะเป็น 365.24 กว่าๆ ที่มีเลขทศนิยมยิบย่อยมากกว่านี้ครับ แต่ผมขอคิดง่ายๆก็คือ 365.25 ก็พอนะครับ แล้วขนาดของ Solar Interstellar Neighborhood เนี่ย จากซ้ายสุดไปขวาสุดก็มีระยะทางประมาณ 50 ปีแสงครับ หรือก็คือแสงใช้เวลาเดินทาง 50 ปี จากมุมหนึ่งไปยังอีกมุมหนึ่งนะครับ หรือจะตีความอีกอย่างหนึ่งก็คงได้ว่าดวงดาวในกลุ่มนี้เนี่ยจะห่างกันไม่เกิน 50 ปีแสงนั่นแหละครับ แล้วดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้เราที่สุดก็คือ Alpha Centauri ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 4.3 ปีแสง แล้วดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดในท้องฟ้าของเราอย่าง Sirius ก็อยู่ห่างจากเราประมาณ 8.6 ปีแสง แล้วนี่ก็คือภาพรวมของระบบดาวเพื่อนบ้านของเรานะครับ แล้วถ้าเราซูมออกมาจากพื้นที่นี้ก็จะกลายเป็นพื้นที่ของกาแล็กซีทางช้างเผือกหรือ Miky Way Galaxy นะครับ ในสเกลระดับกาแล็กซีเนี่ย Solar Interstellar Neighborhood ที่มีขนาดเพียงแค่ 50 ปีแสง ก็จะเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆ ในกาแล็กซีนี้เท่านั้นนะครับ กาแล็กซีทางช้างเผือกที่เราอยู่ตอนนี้ ก็มีความกว้างทั้งหมดประมาณ 100,000 ปีแสงครับ พวกเราไม่ได้อยู่ที่ใจกลางกาแล็กซีหรืออยู่ที่ขอบกาแล็กซีนะครับ แต่ระบบสุริยะเนี่ยจะอยู่กลางๆของจานแผ่นกาแล็กซีตามรูปนี้เลยนะครับ Fun fact นิดนึงนะครับ ภาพของกาแล็กซีทางช้างเผือกทั้งหมดที่เราเคยเห็นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพจากที่ไหนก็ตาม ไม่มีอันไหนเป็นภาพจริงเลยครับ เราไม่เคยส่งยานอวกาศออกไปนอกกาแล็กซีแล้วถ่ายรูปกลับมาได้เลยครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่ายานอวกาศที่ไกลที่สุดของเราก็คือ Voyager 1 ที่อยู่ห่างจากเราแค่ 162 AU เท่านั้นเองครับ แต่เราก็รู้ลักษณะของกาแล็กซีของเราได้ว่าเป็นกาแล็กซีแบบก้นหอยแบบนี้นะครับ เพราะเราสามารถสังเกตดวงดาวต่างๆบนท้องฟ้าได้ ทั้งระยะห่าง ความหนาแน่นของมัน ระยะของมันที่ห่างกัน ระยะของมันว่าอยู่ห่างจากโลกแค่ไหนนะครับ เราก็สามารถจำลองโครงสร้างของกาแล็กซีเราได้ ซึ่งก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบกาแล็กซีก้นหอยแบบนี้นะครับ นอกจากการสังเกตดวงดาวแล้ว เรายังมีการคำนวณทางฟิสิกส์อีกมากมายนะครับ ที่ยืนยันตรงกันว่ากาแล็กซีทางช้างเผือกของเราควรเป็นรูปร่างแบบก้นหอยครับ แม้เราจะไม่เคยถ่ายรูปกาแล็กซีของเราได้จริงๆ แต่เราก็มั่นใจว่าหน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้ครับ และเราก็รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนของกาแล็กซีนี้อย่างชัดเจนครับ เรื่องนี้เรามั่นใจเพราะว่าการวิจัยการสำรวจทั้งการคำนวณและการสังเกตมากมาย ยืนยันตรงกันแบบนั้นครับ แล้วถ้าเราเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืนนะครับ ดาวทุกดวงที่เรามองเห็นนั้นล้วนแต่เป็นดวงดาวในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราทั้งสิ้นครับ เราจะไม่สามารถเห็นดวงดาวจากกาแล็กซีอื่นได้เลยครับ เพราะว่ามันไกลเกินไป อย่างกาแล็กซีแอนโดรเมดากาแล็กซีที่ใกล้เรามากที่สุดนะครับ เราจะมองเห็นมันเป็นเพียงแค่ จุดเล็กๆบนท้องฟ้าเท่านั้นครับเราไม่สามารถเห็นดวงดาวภายในกาแล็กซีแอนโดรเมดาได้ครับเพราะว่ามันไกลเกินไปครับและนักดาราศาสตร์ก็คาดว่ากาแล็กซีทางช้างเผือกจะมีดาวฤกษ์มากถึงแสนล้านดวงเลยทีเดียวครับแสนล้านเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆเลยนะครับถ้าให้เลข1คือ1เมตรเลขแสนล้านก็คือระยะทางรอบโลกได้ 2,500 รอบเลยทีเดียวครับ แล้วพอเราซูมออกจากกาแล็กซีทางช้างเผือกก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่เรียกว่า Local Galactic Group ก็ตามชื่อมาเลยนะครับมันก็คือกลุ่มกาแล็กซีที่อยู่ใกล้กันพื้นที่ของมันจากซ้ายไปขวาก็มีระยะทางประมาณ10ล้านปีแสงหรือราวๆ3เมกะ Pasec ครับหรือก็คือกาแล็กซีที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยจะอยู่ห่างกันไม่เกิน10ล้านปีแสงนั่นแหละครับ ในสเกลที่ใหญ่มากๆแบบนี้เนี่ยนอกจากหน่วยปีแสงแล้วนักดาราศาสตร์ก็นิยมใช้หน่วย Pasec หรือเมกะ Pasec ด้วยนะครับโดย1 Pasec จะมีค่าเท่ากับ 3.26 ปีแสงหรือ1เมกะ Pasec เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 3,260,000 ปีแสงครับส่วนหน่วย Pasec มันมาจากไหนนั้นมันก็เกี่ยวข้องกับการวัดระยะห่างของดวงดาวกับโลกนะครับด้วยวิธีที่เรียกว่าวิธีพาราแลกครับซึ่งถ้าให้อธิบายก็ค่อนข้างยาวไว้ผมเก็บเล่าเป็นคลิปของมันเองอีกทีนึงดีกว่าครับตอนนี้ให้รู้แค่ว่า1เมกะ Pasec เนี่ยมีค่าเท่ากับ 3,260,000 ปีแสงก็แล้วกันนะครับคือในระยะห่างที่ไกลมากๆในสเกลที่ใหญ่มากๆระดับกาแล็กซี่ขึ้นไปเนี่ยนักดาราศาสตร์ก็นิยมใช้หน่วยเมกะ Pasec ไม่ก็ปีแสงนี่แหละครับจะใช้หน่วยอะไรก็ได้ใน2หน่วยนี้นะครับแล้วกาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้เราที่สุดเลยก็คือกาแล็กซี่แอนโดรเมดาที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 2.5 ล้านปีแสงหรือราวๆ 765 กิโล Pasec ครับเรารู้ว่าเอกภพกำลังขยายตัวอยู่ตลอดเวลากาแล็กซี่ทั้งหมดในเอกภพนี้กำลังออกห่างจากกันนะครับออกห่างจากเรามากขึ้นเรื่อยๆก็ยกเว้นแต่กาแล็กซี่แอนโดรเมดานะครับที่มันอยู่ใกล้เรามากจนแรงโน้มถ่วงสามารถเอาชนะการขยายตัวของเอกภพได้ทำให้กาแล็กซี่แอนโดรเมดาเป็นกาแล็กซี่เดียวที่ถูกดึงดูดให้เข้ามาหากาแล็กซี่ทางช้างเผือกครับแล้วกาแล็กซี่ทั้งสองนี้ก็จะปะทะกันหลอมรวมกลายเป็นกาแล็กซี่เดียวกันในอีกประมาณ 4,000 ล้านปีข้างหน้าครับ ทำไมการขยายตัวของเอกภพไม่ทำให้ตัวเรากับโลกเนี่ยแยกออกจากกันนั่นก็เพราะว่าในระยะที่ใกล้กันมากๆความโน้มถ่วงเนี่ยสามารถเอาชนะการขยายตัวของเอกภพได้ครับมันก็เลยมีเพียงแค่กาแล็กซี่แอนโดรเมดาเพียงกาแล็กซี่เดียวที่กำลังเข้ามาหาเราครับส่วนกาแล็กซี่อื่นเนี่ยกำลังออกห่างจากเราทั้งหมดเลยครับจริงๆแล้วรอบๆกาแล็กซี่ทางช้างเผือกก็มีกาแล็กซี่ขนาดเล็กหรือกาแล็กซี่แคระมากมายเหมือนกันนะครับที่กำลังโคจรรอบกาแล็กซี่ทางช้างเผือกอยู่ครับเหมือนกับที่ดาวเคราะห์โคจรรอบดาวฤกษ์นั่นแหละครับอย่างเช่น Sagittarius Dwarf Sculptor Dwarf Fornax Dwarf Large Magellanic Cloud หรือเมฆแมเจลเลนใหญ่ และ Small Magellanic Cloud หรือเมฆมาเจลลันเล็ก 2 กาแล็กซี่หลังเนี่ยที่ชื่อเมฆมาเจลลันใหญ่กับเมฆมาเจลลันเล็กเนี่ยก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับที่เราเรียกมันว่าเมฆแต่จริงๆแล้วมันก็คือกาแล็กซี่ที่มีดวงดาวมากมายอยู่ในนั้นนะครับโดยเมฆมาเจลลันใหญ่เนี่ยคาดว่ามีดาวฤกษ์อยู่ 20,000 ล้านดวงส่วนเมฆมาเจลลันเล็กเนี่ยคาดว่ามีดาวฤกษ์อยู่ 3,000 ล้านดวงครับแต่ตอนที่เราค้นพบมันครั้งแรกในช่วงปี 1500 เนี่ยคนในสมัยนั้นคิดว่ามันเป็นกลุ่มเมฆในอวกาศก็เลยตั้งชื่อไปตามนั้นครับชื่อของมันก็เลยมีคำว่าเมฆจนมาถึงทุกวันนี้ครับแล้วเมื่อเราซูมออกจาก Local Galactic Group นี้เราก็จะไปยังอีกพื้นที่หนึ่งในพื้นที่ที่เรียกว่า Virgo Supercluster มันก็คือพื้นที่ที่รวม Cluster หรือว่ากระจุกกาแล็กซี่หลายๆอันเข้าด้วยกันครับโดยจุดในภาพนี้ไม่ใช่ดวงดาวนะครับแต่จุดจุดหนึ่งหมายถึงกาแล็กซี่กาแล็กซี่หนึ่งเลยนะครับที่ในกาแล็กซี่นั้นก็มีดวงดาวนับแสนล้านดวงหรือว่าล้านล้านดวงอยู่ในนั้นเลยครับโดยระยะทางในพื้นที่นี้จากซ้ายไปขวาเลยก็คือประมาณ110ล้านปีแสงหรือ33เมกะ Pasec ครับ คือในพื้นที่นี้เนี่ยจะมีกลุ่มกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ที่ชื่อว่า Virgo Cluster ที่เป็นกระจุกกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ที่สุดในบริเวณนี้นะครับแล้วชื่อ Virgo Supercluster นี้ก็คือพื้นที่ที่รวมกระจุกกาแล็กซี่เพื่อนบ้านของ Virgo Cluster เข้าไว้ด้วยกันนะครับซึ่งกลุ่มของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกและแอนโดรเมดาก็รวมอยู่ในบริเวณนี้ด้วยเช่นกันครับแล้วพอเราดูรูป Virgo Supercluster โดยเอามุมมองของ Local Galactic Group ของเราเป็นศูนย์กลางแล้วนะครับเราจะเห็นว่า Virgo Cluster เนี่ยอยู่ห่างออกไป65ล้านปีแสง M81 อยู่ห่างออกไป11ล้านปีแสง M66 อยู่ห่างออกไป35ล้านปีแสงแต่ละกลุ่มกาแล็กซี่ก็ห่างกันหลัก10ล้านปีแสงขึ้นไปกันหมดเลยครับและด้วยอิทธิพลของความโน้มถ่วงจากมวลทั้งจากสสารปกติและสสารมืดก็ทำให้พวกมันไม่ได้กระจายตัวแบบสุ่มนะครับแต่จะรวมตัวกันเป็นริ้วเป็นเส้นแบบนี้นะครับหรือที่เราเรียกว่า Galactic Wall หรือ Cosmic Wall ครับ ตรงนี้ก็จะมีเรื่องน่าสนใจนิดนึงนะครับข้างๆกับ Virgo Supercluster เนี่ยก็จะมี Supercluster อีกอันหนึ่งที่ชื่อว่า Hydra Centaurus Supercluster Power Indus Supercluster และ Southern Supercluster นะครับแล้วในปี 2014 เนี่ยนักดาราศาสตร์จากฮาวายก็พบว่า Supercluster ทั้ง 4 เนี่ยมันกำลังเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันพวกมันอยู่ภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงบางอย่างที่ดึงดูดพวกมันให้ไปในทิศทางเดียวกันแล้วลักษณะการเคลื่อนตัวก็เป็นเส้นสายเหมือนแม่น้ำนะครับพอพวกมันอยู่ภายใต้อิทธิพลความโน้มถ่วงเดียวกันนักดาราศาสตร์ก็เลยรวม Supercluster ทั้งหมดเป็น Supercluster เดียวกันที่ชื่อว่า Laniakea Supercluster ซึ่งคำว่า Laniakea เนี่ยก็เป็นภาษาฮาวายที่แปลว่าสวรรค์อันยิ่งใหญ่ที่มีความกว้างกว่า520ล้านปีแสงหรือ159เมกะ Pasec นะครับ พอเรามาดูภาพการเคลื่อนที่ของกาแล็กซีต่างๆใน Laniakea Supercluster เราจะเห็นว่าพวกมันทั้งหมดกำลังเคลื่อนที่ไปรวมกันอยู่ที่จุดเดียวกันนะครับและเราก็เรียกจุดนั้นว่า The Great Attractor หรือแรงดึงดูดอันยิ่งใหญ่ โดยกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราก็อยู่ที่ปลายๆของเส้นแรงดึงดูดของ Laniakea Supercluster นี้ด้วยนะครับแล้วในอนาคตอันไกลโพ้นกาแล็กซีทุกดวงในภาพนี้จะไปรวมกันอยู่ที่ The Great Attractor นี้ไหมส่วนใหญ่ก็ไม่ครับเพราะว่าการขยายตัวของเอกภพจะทำให้กาแล็กซีหลายๆดวงรวมถึงกาแล็กซีทางช้างเผือกด้วยไม่มีทางเดินทางไปถึงจุดนี้ครับต่อไปพอเราซูมออกจากขอบเขตของ Supercluster ก็จะกลายเป็นพื้นที่ของ Local Supercluster หรือก็คือพื้นที่ของ Supercluster ที่อยู่ใกล้ๆกันมาจัดรวมกลุ่มกันนะครับจะเห็นว่า Virgo Supercluster และ Laniakea Supercluster ก็เป็นเพียงแค่กลุ่มเล็กๆในหลายๆกลุ่มนี้นะครับในสเกลนี้เราจะเห็น Supercluster จับตัวกันเป็นเส้นหรือว่าเป็น Galactic Wall อยู่หลายตำแหน่งเลยนะครับโดย Galactic Wall ที่ยาวที่สุดในโซนนี้เลยก็คือ Coma Wall หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Great Wall ครับมันเป็นหนึ่งใน superstructure ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลที่เราค้นพบเลยครับโดยจุดที่ใกล้ที่สุดของมันอยู่ห่างจากเราประมาณ300ล้านปีแสง แล้วเจ้า Great Wall นี้มีความยาวประมาณ 500 ถึง 750 ล้านปีแสงมีความกว้างประมาณ200ล้านปีแสงและหนาประมาณ16ล้านปีแสงครับ และด้วยการรวมตัวกันของกระจุกกาแล็กซี่แบบนี้ก็ทำให้เกิดที่ว่างที่กว้างใหญ่มากๆนะครับมันเป็นพื้นที่ว่างยาวกว้างกว่าหลายร้อยล้านปีแสงมันแทบไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นเลยครับเราเรียกมันว่า void แล้วต่อให้เรามียานที่มีความเร็วเทียบเท่ากับความเร็วแสงหลุดเข้าไปใน void นี้นะครับมันจะต้องใช้เวลาหลายร้อยล้านปีในการเดินทางกว่าจะพบเจอกาแล็กซี่ใดสักกาแล็กซี่หนึ่งนะครับการเดินทางของมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันมองไม่เห็นอะไรเลยเป็นที่ว่างมืดมิดสุดลูกหูลูกตาแล้วก็จะเป็นแบบนั้นหลายร้อยล้านปีครับขนาดว่ามันเคลื่อนที่เร็วเท่าความเร็วแสงแล้วนะครับนอกจากการรวมตัวของ Supercluster จะสร้าง Galactic Wall ได้แล้วนะครับมันยังมีโครงสร้างอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า Galactic Filament หรือเส้นใยกาแล็กซี่ซึ่งมันก็เป็นการรวมตัวกันของ Supercluster เหมือนกันครับแต่ว่ามันจะบางกว่าหนาแน่นน้อยกว่าแต่มีความยาวมากกว่านะครับและส่วนใหญ่มันก็จะคอยเชื่อม Galactic Wall ต่างๆเข้าด้วยกันครับนักดาราศาสตร์ก็ได้ใช้คอมพิวเตอร์จำลองการมีอยู่ของเจ้า Galaxy Filament นี้โดยคิดผลของสสารทั่วไปสสารมืดและอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงต่างๆแล้วมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าเจ้า Galaxy Filament นี้มันเป็นเครือข่ายเส้นใยขนาดใหญ่ที่เชื่อม Galactic Wall และก็ Void รวมถึงกาแล็กซี่ต่างๆเข้าด้วยกันนะครับโครงสร้างหน้าตาแบบนี้ก็เกิดจากผลของความโน้มถ่วงที่รวมมวลสสารต่างๆเข้าด้วยกันจนเป็นรูปร่างที่สวยงามและน่าตื่นตาแบบนี้ครับ และเมื่อเราซูมออกจากพื้นที่นี้ไปอีกนะครับมันก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดที่เราสามารถมองเห็นได้ที่เราเรียกว่า Observable Universe หรือเอกภพที่เราสังเกตได้มันเป็นทรงกลมเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 93,000 ล้านปีแสง สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ กล้องจากโลกมนุษย์สามารถสังเกตการได้มาไกลถึงระดับนี้เลยครับ แต่อะไรที่ไกลกว่า 93,000 ล้านปีแสงเนี่ย แสงยังส่องมาไม่ถึงเรา เราเลยมองออกไปนอกขอบเขตนี้ไม่ได้ครับ สุดขอบไกลสุดที่เรามองเห็นได้ก็คือ Cosmic Microwave Background นะครับ หรือว่า CMB แสงแรกจากการเกิด Big Bang ครับ ที่นักดาราศาสตร์หลายคนก็เรียกว่า Big Bang Echo หรือเสียงสะท้อนจาก Big Bang โดยมันก็เกิดขึ้นตอนที่เอกภพมีอายุเพียง 380,000 ปีเท่านั้น ส่วนกาแล็กซีที่ไกลที่สุดที่เราค้นพบตอนนี้ก็คือ JADES GS C14 0 ครับ ที่เพิ่งประกาศการค้นพบไปเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2024 ที่ผ่านมานี่เองครับ มันถือกำเนิดมาตอนที่เอกภพมีอายุเพียง 300 ล้านปีเท่านั้น เรารู้ว่ามันเป็นกาแล็กซีที่ไกลที่สุดที่เราค้นพบ โดยการวัดจากค่า redshift นะครับ แต่จากข้อมูลที่ผมค้นในตอนที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ เรายังไม่มีข้อมูลที่บอกระยะเป็นปีแสง หรือว่าระยะเป็นเมกะ Pasec นะครับ เรารู้ว่ามันไกลมากๆ โดยวัดจาก redshift เท่านั้นนะครับ ก่อนหน้าจะเจอเจ้ากาแล็กซีตัวนี้นะครับ ในปี 2015 เราก็ได้ประกาศการค้นพบกาแล็กซีที่ไกลที่สุดที่เราเจอณเวลานั้นนะครับ ที่ชื่อว่า GNC 11 ที่เราก็ได้รู้ว่ามันอยู่ห่างจากโลกประมาณ 32,000 ล้านปีแสง อาจจะยังไม่ถึงขอบเขตกาแล็กซีที่เราสังเกตได้ แต่ก็ถือว่าไกลมากๆแล้วนะครับ โดยกาแล็กซีนี้ก็ถือกำเนิดขึ้นมาประมาณ 400 ล้านปีหลังจากบิ๊กแบงครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอกภพที่มีอายุเพียง 13,800 ล้านปี แต่ทำไมเราสามารถมองวัตถุที่อยู่ห่างออกไป 32,000 ล้านปีแสงได้ อย่างเช่นในอดีต เจ้ากาแล็กซี GNC 11 เนี่ยเคยอยู่ใกล้กว่านี้ แล้วมันก็ส่งแสงออกมา แล้วแสงนั้นก็ใช้เวลาประมาณ 13,800 ล้านปี กว่ามันจะเดินทางมาถึงเรานะครับ เราถึงเพิ่งมองเห็นมัน แต่ในปัจจุบันเจ้ากาแล็กซีนี้ก็อยู่ห่างออกไปไกลถึง 32,000 ล้านปีแสงแล้วนะครับ ด้วยความกว้างใหญ่ของเอกภพที่เราสังเกตได้นะครับ เราจะมองเห็นโครงสร้างต่างๆในเอกภพนี้ วางตัวอย่างยูนิฟอร์มทั่วทั้งจักรวาลนะครับ ไม่ว่าเราจะหยิบตักส่วนไหนของจักรวาลมาดู พื้นที่ต่างๆก็จะมีความหนาแน่นเฉลี่ยของมวลและพลังงานใกล้เคียงกันครับ เหมือนกับที่เราดูเม็ดทรายในชายหาดอันกว้างใหญ่ ไม่ว่าเราจะมองไปทางไหน มันก็จะเป็นเม็ดทรายเหมือนกันครับ เม็ดทรายมีการจัดเรียงแบบยูนิฟอร์มไปทั่วทั้งชายหาดเลยครับ ไม่ว่าเราจะตักทรายส่วนไหนมาชั่งน้ำหนัก เราก็จะได้น้ำหนักใกล้เคียงกันครับ แต่ถ้าเราซูมดูเม็ดทรายในสเกลที่เล็กๆ เราก็จะเห็นว่ามันไม่เหมือนกันเลย เม็ดทรายไม่ได้ยูนิฟอร์มอย่างที่เราคิดครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นแบบเดียวกับเอกภพของเรานะครับ ในสเกลที่ใหญ่มากๆเนี่ย เราจะเห็นว่ากาแล็กซีต่างๆ วางตัวอย่างยูนิฟอร์ม ไม่ว่าจุดไหนขอบเขตไหนก็จะมีมวลของพลังงานและสสารใกล้เคียงกันครับ แต่ถ้าเราซูมเข้าไปในสเกลโครงสร้างระดับที่เล็กกว่านี้นะครับ เราจะเห็นว่าการจัดเรียงตัวของกาแล็กซีเนี่ยมันก็ไม่ได้ยูนิฟอร์มครับ แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์มีสมมติฐานว่าทุกที่ในจักรวาลเนี่ยในสเกลที่ใหญ่เพียงพอเนี่ยมันจะมีสสารและพลังงานที่เหมือนกัน ดังนั้นมันก็จะมีสสารและพลังงาน มีจิ๊กซอว์ต่างๆสำหรับสร้างสิ่งมีชีวิตไม่ต่างจากโลกเราเลยครับ ดังนั้นในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ มันก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีสถานที่อีกหลายสถานที่เลยครับ ที่สามารถให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตเหมือนกับบนโลกเราได้ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวอย่างซุปเปอร์ย่อของเอกภพที่เราสังเกตได้ พวกเราอยู่ที่ไหนในเอกภพนี้ที่ทีมงานคนช่างสงสัยได้นำเอามาฝากกันนะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับ อยากให้เราทำคลิปเรื่อยๆ หรืออยากเห็นคลิปเราบ่อยๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้อัลกอริทึมของ YouTube มันโหดมากๆเลย อันนี้จริงๆเลยนะครับ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่าไม่เห็นคลิปผมมานานมากแล้ว ทั้งที่จริงๆผมก็ทำคลิปทุกสัปดาห์นะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ แล้วก็จะจดไว้แล้วก็ไป research เรื่องนั้นแล้วก็ทำคลิปออกมาครับ ส่วนใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ไปมากกว่านี้ก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกหรือว่ากด Super Thanks ได้เลยนะครับ โดยยอดสนับสนุนของทุกคนเนี่ยก็จะกลายเป็นค่าอาหารค่าข้าวค่ากาแฟให้กับทีมงานคนช่างสงสัย หรือไม่ก็เป็นการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ขอบคุณมากๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันอย่าลืมช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ